วันนี้ผมมาตรวจกระเบื้องห้องน้ำเนาะคือกระเบื้องห้องน้ำเราเพิ่งทำเสร็จ วิธีการตรวจมันก็จะมีการตรวจเช่น ไอตัวตามร่องเนี่ยว่าร่องมันเท่ากันไหม แต่ช่างบางคนมันก็แล้วแต่เทคนิคช่าง คืออย่างช่างบ้านๆเนี่ยเขาจะใช้ตัวเนี้ยเนาะบางคนเขาก็ตัดไอตัวตัวที่มัดมากับกระเบื้องอ่ะแล้วเขาก็ใช้ตามร่องอ่ะเนาะซึ่งตรงเนี้ยมันจะดึงระดับไม่ได้ มันก็ไม่ค่อยเรียบร้อยแล้วคือแนวต้องใช้ฝีมือช่างค่อนข้างเยอะยอมเสียเงินเพิ่มหน่อยซื้อไอ้ตัวนี้มาดีกว่า ถ้าเป็นของเราเป็นของเราเราใช้ตัวนี้ตัวล็อกกระเบื้องนี่ตัวนี้เนาะกระเบื้องสองแผ่นเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ เราใช้ตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วดึงกระเบื้องให้มันได้ระดับ อย่างของเราเนี่ยจะมีเครื่องมือ สอง ตัวก็คือตัวดึงระดับกระเบื้อง หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวล็อกกระเบื้องอีก หนึ่ง ตัวนะครับเวลาช่างเขาปูกระเบื้องไปแล้วปูนกาวมันแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดึงไอ้สองตัวนี้ออก ตัวแนวตรงนี้มันจะเท่ากันทั้งหมด แล้วก็ระดับเนี่ยมันก็จะได้เท่ากันเวลาปูไปแล้วมันก็จะเรียบ ยกเว้นแต่ว่ามันจะมีกระเบื้องโก่งซึ่งของเราไอ้กระเบื้องตัวนี้มันตารางเมตรละประมาณ หกเจ็ดร้อย มันไม่โก่งอยู่แล้ว เรารู้ไงว่าของเรามันเต็มอยู่แล้วไงเราก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเสา ถ้าเกิดว่าช่างเขาไม่มีฝีมือเนี่ยช่างเขาจะไม่ได้เจียแนวมุม สี่สิบห้า ตรงนี้เขาจะแปะแผ่นเนี้ยแปะไปแล้วเสร็จปุ๊บแผ่นเนี้ยแปะทับมันเห็นขอบอย่างเงี้ยมันไม่สวย แต่เวลาถ้าเกิดว่าช่างเขามีฝีมือเนี่ยเขาจะเจีย สี่สิบห้า ก่อน เจีย สี่สิบห้า สองด้านเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นมุมฉากพอดี แล้วก็ยาแนวก็จบงานก็จะสวยเรียบร้อย หนึ่ง มันขึ้นอยู่กับฝีมือช่าง สอง มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของกระเบื้อง เพราะว่ากระเบื้องบางตัวเนี่ยมันเปราะแล้วมันเจีย สี่สิบห้า ไม่ได้ อันเนี้ยก็เป็นกระเบื้องโครงการเรา แล้วถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมติดตามเพจ Nat Pocket Dev ครับ